Depth of Field เนี่ยคืออะไรนะครับ มันถ่ายยากไหม มันต้องใช้อุปกรณ์อะไร เทคนิคการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอมีอะไรบ้าง เทคนิคแรกนะครับผมในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ หรือ depth of field เนี่ยนะครับ เราต้องเปิดค่ารูรับแสงให้กว้างนะครับ มากที่สุด เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเลนส์ที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับ มันเปิดกว้างสุดได้เท่าไหร่ ซึ่งเราสังเกตได้ที่ตัวกระบอกเลนส์ของเราเลยนะครับผม เพราะว่าเขาจะมีเขียนบอกไว้ว่านะครับ เลนส์ของเราเนี่ย f กว้างมากที่สุดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่บอกก่อนว่าค่า f ของแต่ละเลนส์แต่ละระยะครับไม่เท่ากันนะครับผมทำไมต้องเปิดค่ารูรับแสงกว้างๆนะครับ ค่ารูรับแสงนะครับที่กว้างมากๆนั้นนะครับ
จะทำให้กล้องของเรานะครับผมสามารถรับแสงเข้ามาได้เยอะ ซึ่งจะทำให้เกิดระยะชัดตื้น ยิ่งเราใช้ f กว้างๆนะครับ ก็จะได้ภาพที่ฉากหลังเบลอมาก แต่ถ้าเราใช้ f แคบนะครับผมก็จะทำให้กล้องของเรานะครับรับแสงได้น้อย และทำให้ภาพของเรานะครับผมชัดทั้งภาพนั่นเอง หรือเรียกง่าย ๆว่าชัดลึก เรามาดูข้อแตกต่างระหว่าง f แคบกับ f กว้างกันนะครับ จะสังเกตได้จากฉากหลังเห็นไหมครับ ว่ายิ่งเราใช้ f กว้างนะครับ ฉากหลังของเราจะเบลอ แต่ถ้าใช้ f ที่ค่อนข้างแคบนะครับ ก็จะทำให้ฉากหลังของเราชัดขึ้นมาด้วย อันนี้เป็นรูปที่อาร์มได้ถ่ายออกมาให้ดูนะครับ ระหว่าง f 2.8 นะครับกับ 5.6 เห็นไหมครับว่าฉากหลังของภาพนะครับมีความเบลอที่ไม่เท่ากัน
ส่วนการใช้ค่ารูรับแสงที่กว้างๆนะครับ ก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับผมในการที่ใช้ค่ารูรับแสงที่กว้างมากๆนั้นนะครับ จะยิ่งทำให้รูรับแสงกว้างมากเนี่ยมันจะทำให้มีระยะชัดนะครับที่น้อยตามไปด้วยนะครับ หากเราโฟกัสไม่ดี ก็จะทำให้ตัวแบบของเราเบลอไปด้วยนะครับ แล้วมาต่อที่เทคนิคที่2นะครับ
ทางยาวโฟกัสของเลนส์นะครับ
ยิ่งเลนส์นะครับของเรานะครับสามารถซูมได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งทำให้ฉากของเรานะครับละลายได้มาก เอ้า แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเลนส์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันซูมได้ไกลแค่ไหนไม่ยากเลยครับ เราสามารถดูได้ที่กระบอกเลนส์เหมือนกับการดูค่า f เลยนะครับ เพราะโดยทั่วไปแล้วนะครับ ระยะในการซูมของเลนส์นะครับ จะมีตัวเลขบอกอยู่ที่ตัวกระบอกเลนส์นะครับผมดังนั้นการที่ใช้ช่วงซูมเยอะนะครับ ก็จะยิ่งได้ฉากหลังที่เบลอมากตามไปด้วยนะครับ
ในตอนนี้นะครับผมใช้ช่วงเลนส์ที่ 24-105 นะครับในการซูมเข้าหาวัตถุ คุณลูกค้าจะเห็นเลยนะครับว่าพอผมซูมเข้าไปหาที่ตัววัตถุนะครับ ฉากหลังของเรานะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงมีการเบลอมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่างการใช้ช่วงซูมที่แตกต่างกันนะครับ เมื่อคุณลูกค้าใช้ช่วงซูมที่เยอะนะครับ ก็จะได้ฉากหลังที่ละลายสวยๆ
ยิ่งเลนส์ของคุณลูกค้านะครับซูมได้มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งทำให้ฉากหลังยิ่งเบลอนะครับผมแต่ถ้า เลนส์ของคุณลูกค้าท่านไหนนะครับซูมได้ไม่เท่าในระดับของอาร์มนะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจหรือว่าปาเลนส์ทิ้งนะครับผมเพราะว่าผมยังมีนะครับเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับแล้วเรามาต่อที่เทคนิคที่3นะครับผมระยะห่างของวัตถุกับฉากหลังนะครับ เราต้องเอาวัตถุนะครับให้อยู่ห่างจากฉากหลังนะครับผมเราจะได้มีระยะนะครับ เพราะว่ามีระยะเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งฉากหลังนะครับ มันยิ่งเบลอนะครับผมถ้าเราเอาวัตถุนะครับไปเข้าใกล้กับฉากหลังนะครับ รับรองครับยังไงก็ไม่เบลอนะครับ ต่อให้เราจะเปิดค่า f กว้างเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราจะซูมเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ยังไงก็ไม่เบลอนะครับ
ในส่วนนี้นะครับผมเอาวัตถุวางห่างจากฉากหลัง 2 ระยะนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง ถ้าเราเปิดค่ารูรับแสงกว้างแล้วซูมสุดแล้วยังไม่เบลอนะครับ ให้เรานะครับเอากล้องเข้าหาวัตถุให้ใกล้ที่สุด และเรานะครับก็จะได้ฉากหลังที่ละลายสวยๆแบบนี้เลย นี่คือตัวอย่างการวางระยะห่างของวัตถุกับฉากหลังนะครับที่มีปัจจัยส่งผลต่อการเกิดหน้าชัดหลังเบลอนะครับอย่างที่คุณลูกค้าต้องการ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเทคนิคดีๆนะครับที่อาร์มนะครับเอามาให้คุณลูกค้าทุกๆท่านในวันนี้นะครับ เพราะว่าเทคนิคทั้ง 3 อย่างที่บอกไปนะครับผมช่างภาพมืออาชีพยังใช้กันเลยนะครับ เชื่อว่านะครับคุณลูกค้านะครับที่ซื้อกล้องของเราไปนะครับ สามารถนะครับเอาไปปรับใช้นะครับกับการถ่ายภาพนะครับในชีวิตประจำวันของคุณลูกค้าเองเนี่ยให้มีความสุขนะครับได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้ภาพที่ถูกใจเราอย่างแน่นอนครับผมและครั้งหน้านะครับผมอาร์มจะมาพร้อมกับเทคนิคอะไรดีๆ แบบนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับอาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เพื่ออัปเดตเทรนด์การถ่ายภาพนะครับได้ก่อนใครที่ BIG Camera Channel ทาง Facebook และ YouTube นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดนะครับทุกการเคลื่อนไหวในโลกของการถ่ายภาพนะครับ สวัสดีครับ